เป็นพระเอกคู่จิ้นต่างวัยเม้ว่าละครจะจบลงไปนานแล้วแต่กระแสจิ้นไม่หยุดล่าสุดเอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับต่อธนภพหลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันที่งาน Beauty Gems เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทำเอาเป็นโมเมนต์ที่หลายคนคิดถึงกันหนักมากสำหรับนางเอกแอฟ ทักษอรที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มาลงรูปกับหนุ่มหล่อข้างกายจนต้องทำเอาแฟนคลับเข้ามาเม้นกันรัวๆซึ่งหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือต่อธนภพพระเอกหนุ่มหล่อที่แม่แอฟได้ลงรูปคู่ด้วยโดยโพสต์นี้เอฟได้เขียนเคปชั่นว่า ลงช้ามากแต่อยากลงเก็บไว้ Beauty Gems กับคุณธนภพเดินด้วยกันปีที่ 3 แล้วค่ะ @ธนภพลี @beautygemofficial @1_surion @dackdevil หลังจากนั้นต่อได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า 5,555 ลงเก็บไว้หรือเพิ่งนึกได้นะงานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับของทั้งสองเข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยหล่อของทั้งสองกัดนะมากมายเลยละ